Easy AI Solution by Doctor P นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงแนวคิดสำคัญของ Amazon นะคะ ความก้าวหน้าของ เอ ไอ และก็นวัตกรรมในผลิตภัณฑ์และบริการหลักของ Amazon เนี่ย เรียกได้ว่าหลากหลายนะคะ เข้าไปในทุกภาคส่วนของธุรกิจเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าเขาเข้าไปทำในส่วนไหนกันบ้างนะ Alexa Plus นะคะ ก็เป็นผู้ช่วย เอ ไอ Generative ใหม่ที่ฉลาดขึ้น สนทนาได้มากขึ้น มีความสามารถมากขึ้น แล้วก็ฟรีสำหรับสมาชิก Prime นะคะ คุณสมบัติของ Alexa Plus ก็คือพูดคุยแบบเป็นธรรมชาติเหมือนคุยกับคนเนาะ มีความสามารถในการดำเนินการ เช่นแบบจองโรงแรมให้กับคุณ ช่วยคุณติดตามนะคะ หาร้านอาหารหรือว่าเพลิดเพลินกับศิลปินใหม่ๆ ได้แบบว่าตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยนะคะ แล้วก็ยังมีความสามารถแบบ Agentic Capability นะคะ ก็คือช่วยให้ Alexa เนี่ยท่องอินเทอร์เน็ตได้ด้วยตนเองเพื่อทำงานให้คุณได้ด้วยนะ อืม คือเหมือนกับว่าเขาอะท่องอินเทอร์เน็ตเพื่อทำงานให้กับคุณแบบเบื้องหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจดจำข้อมูลส่วนตัวเนี่ย เขาก็จะได้จะได้เห็นเนาะ เพราะว่าเขาจะสามารถปรับแต่งเป็นพิเศษได้ค่ะ เขาจะรู้หมดเลยว่าคุณน่ะมีประวัติการซื้อยังไง การฟัง การรับชมที่อยู่ในการจัดส่งอยู่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ เขาจะจดจำข้อมูลที่คุณให้ไว้ได้หมดเลยค่ะ แม้กระทั่งข้อมูลเพิ่มเติม เช่น คุณแบบสูตรอาหารที่คุณชอบวันสำคัญของคุณนะคะ หรือว่าการตั้งค่าอาหารในแต่ละมื้อ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ต้องควบคุมอาหารเนาะ การเข้าถึงที่กว้างขวางเนี่ยค่ะ สามารถเข้าถึง Alexa ได้จากอุปกรณ์ที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะ การเข้าผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์นะคะ อย่างเช่น alexa dot com เป็นต้นนะ แล้วก็ถัดมาเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยเขาอะ Amazon เนี่ยเข้าซื้อกิจการ Bee นะคะ บี อี อี ก็คือเป็นสตาร์ทอัพที่อยู่ในซานฟรานซิสโกค่ะ ซึ่งผลิตอุปกรณ์สวมใส่บนข้อมือนะคะ ซึ่งราคาก็จะอยู่ประมาณประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐอะที่ออกแบบมาเพื่อบันทึกแล้วก็ถอดเสียงการสนทนาค่ะ การเข้าซื้อกิจการนี้เนี่ยมันมีเป้าหมายเพื่อช่วยให้เราเนี่ยนำ เอ ไอ ส่วนตัวแบบ Agentic เนี่ยไปสู่ลูกค้าได้มากขึ้น ก็ ซี อี โอ ของทาง Bee นะคะก็กล่าวว่าแบบ Amazon เนี่ยต้องการที่จะเอ่อเข้าถึง Bee แล้วก็จะทำให้ เอ่ออุปกรณ์ที่ใส่กับมือเนี่ยนะคะ มีความสามารถที่จะ รับรู้รับฟัง conversation ได้ดีค่ะ แล้วก็สามารถจะเสริมสร้าง เอ ไอ ใน เอ ดับเบิลยู เอส นะ ได้ดีขึ้นด้วย โอ้ สุดยอดเนาะ ถัดมานะคะก็คือ มีการประกาศเปิดตัวค่ะ Amazon Bedrock นะคะ เป็น Agent Core รุ่น Preview ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้สามารถปรับใช้แล้วก็ปรับขนาด เอ ไอ Agent Agent นะคะได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความปลอดภัยแบบระดับองค์กรเนาะ ก็คือไม่ใช่ว่าเขาว่าสักแต่ทำนะคะ แต่ว่าเขาว่า concern เรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ โดยมีคุณสมบัติในการจัดการหน่วยความจำค่ะ ควบคุมข้อมูลประจำตัว แล้วก็รวมถึงเครื่องมือต่างๆนะที่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ก็ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของ เขาเรียกว่าความปลอดภัย อ่า อันนี้คือเขา aware ไว้ให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย อ้อ เมื่อสักครู่เดี๋ยวกลับมาที่ Nova นิดนึงเนาะ Nova นี่ก็ดังเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยเปิดโอกาสใหม่ให้มีการปรับแต่งโมเดลพื้นฐาน Amazon Nova อย่างกว้างขวางค่ะ ผ่านตัว SageMaker เอ ไอ นะคะ โดยใช้เทคนิคเช่นการฝึกอบรมล่วงหน้าอย่างต่อเนื่อง คือพอเราทำการฝึกอบรมเนอะเขาก็จะสามารถปรับแต่งรายละเอียดแบบควบคุมได้อะค่ะ เป็นเขาเรียกว่า supervised fine tuning ก็คือถ้าใครศึกษาทางด้าน machine learning ก็จะเข้าใจว่าเราจะมีการปรับแต่งความชอบโดยตรงได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น direct direct แบบ optimization ได้เลยอะเป็นการเรียนรู้แบบเสริมแรงนะคะ จากข้อเสนอแนะของมนุษย์ ก็คือไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาเรียนรู้อย่างเดียว แต่เรา reinforce ให้เขาเรียนรู้ด้วยนะคะ จาก feedback ของมนุษย์ค่ะ แล้วก็ทำการกลั่นโมเดลออกมาเนาะเพื่อให้ตอบสนองความต้องการเฉพาะทางของแต่ละอุตสาหกรรมได้เลย อันนี้คือมันเจ๋งตรงนี้เนาะถัดมาค่ะ เอ ไอ League อันนี้มันเป็นแบบโปรแกรมที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยให้องค์กรพัฒนาทักษะพนักงานค่ะ ก็คือปรับแต่งให้ละเอียดมากขึ้น โดยการแบบว่าทำโมเดล customization แล้วก็วิศวกรรมการแบบ prompt นะคะ ก็คือ prompt engineering ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นนะคะสำหรับการสร้าง solution เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ค่ะ อ่า ทั้งหมดนี้เนาะก็เป็น เอ ดับเบิลยู เอส เอ ไอ Innovation ค่ะ ไปกันต่อนะคะก็คือข้อที่สองนะ เมื่อกี้เขามีพูดถึงความก้าวหน้าของ เอ ไอ และนวัตกรรมในผลิตภัณฑ์และบริการของเขาใช่ไหมคะ อันนี้จะพูดถึงเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานและ แล้วก็บริการที่เขาให้กับลูกค้าเนาะ เมื่อกี้มันคือผลิตภัณฑ์เขา อันนี้มันคือการดำเนินงาน อืมซึ่งจะทัชลูกค้ามากขึ้นนะคะ Amazon เนี่ยก็มุ่งไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพห่วงโซ่อุปทาน แล้วก็การปรับปรุงประสบการณ์การจัดส่งเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่รวดเร็วขึ้นนะคะโอ้ก็จะมีหลายคนมากๆเลยนะที่เอาวิดีโอมาให้ดูเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าในโกดังแล้วกันเนาะของ Amazon นะคะ ก็จะมีหุ่นยนต์เต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาพัฒนาในส่วนของ supply chain ค่ะ ก็คือเปิดตัวบริการ supply chain by Amazon นะ ที่จัดการแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ เป้าหมายของเขาก็คือลดความซ้ำซ้อนในการดำเนินงานของผู้ขาย ลดต้นทุนอ่านี่สำคัญมากเนาะ ลดต้นทุน แล้วก็นำผลิตภัณฑ์จากโรงงานถึงมือลูกค้าให้เร็วที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ผู้ขายที่ใช้บริการนี้เนี่ยก็จะเห็นยอดขายเพิ่มขึ้นนะ โดยเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ เนื่องจากการจัดส่งที่เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สองนะคะ การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าคงคลัง อันนี้ก็คือลดความต้องการแบบสต็อกรวมโดยรวมนะคะ ลดลงโดยเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็หมายความว่ารวบไว้ที่เดียวเนาะอ่ารวบรวมสินค้าคงคลังไว้ในที่เดียวค่ะ อันนี้ก็ดีมากๆ การจัดส่งด้วยโดรนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ว้าวนะสำหรับ Amazon ค่ะ ก็คือจะมีการจัดส่งด้วยโดรน Prime Air นะคะ เรียกว่า เอ็ม เค สามสิบ เนาะ Amazon ได้กลับมาดำเนินกิจการส่งโดรนด้วย เอ็ม เค สามสิบ ในโฟนิกค่ะ แล้วก็ อาริโซนานะคะ แล้วก็ College Station Texas นะคะ หลังจากหยุดส่งไปชั่วคราวเนาะ เพื่อทำการปรับปรุงด้านความปลอดภัย แล้วก็การทดสอบให้มันเข้มงวดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองจาก เอฟ เอ เอ ค่ะ ทำให้มั่นใจในความปลอดภัยของโดรนรุ่นนี้ได้นะ อืม รวมไปถึงการทดสอบเดี๋ยวขอเจาะอีกนิดนึง การทดสอบที่เข้มงวดเนี่ยค่ะ มันเป็นวิธีใหม่ในการทดสอบโดรนนะคะ ก็คือระบุจุดอ่อนแล้วก็สร้างความมั่นใจว่ามันปลอดภัยและมีประสิทธิภาพค่ะ มันได้ทำการแบบทดสอบการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้วยเนาะ โดยใช้ของเล่นเด็ก แล้วก็การบินแบบเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ค่ะ เข้าหาโดรนเพื่อทดสอบการตรวจจับแล้วก็การหลีกเลี่ยง อ่ะ ก็ ก็ปลอดภัยอ่ะ เออ มั่นใจได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีการปรับใช้แบบ Blue Green ใน Amazon อี ซี เอส ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาขยายความให้ฟังทีหลังเนอะ ข้อที่สามค่ะ ไล่เรียงมาใหม่นะ ข้อที่หนึ่งก็คือเขาพูดถึงผลิตภัณฑ์เขาใช่ไหม ข้อที่สองก็คือเขาพูดถึงประสิทธิภาพการดำเนินงานใช่ไหม อันนี้คือข้อที่สามนะคะ ก็คือการลงทุนในชุมชนแล้วก็บุคลากรของเขาเองค่ะ ก็คือ Amazon เนี่ยสามารถที่จะ แสดงความมุ่งมั่นเนาะในการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อชุมชน แล้วก็พนักงานของเขาเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนในเรื่องของชุมชนทั่วโลก เออ เขาไม่ได้ทำแค่อเมริกาเนาะ ก็คือเขามีการให้การศึกษาผ่านโครงการ Amazon Future Engineer ค่ะ มีกองทุนที่อยู่อาศัยด้วยนะ จัดสรรเงินกว่า สามจุดหก พันล้านดอลลาร์ค่ะ เพื่อรักษาสภาพแล้วก็สร้างบ้านในราคาที่ไม่แพง เออ ความไม่มั่นคงทางอาหารนี่เขาก็ได้ช่วยด้วยนะ ก็คือบริจาคการจัดส่งเพื่อช่วยเหลือแบบเรื่องของธนาคารอาหารโลกนะคะ บรรเทาสาธารณภัยค่ะ ก็เมื่อเกิดภัยพิบัติเขาก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยค่ะ แล้วก็การลงทุนในศูนย์ข้อมูลเนาะ ก็จะมีในชุมชนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกอบรมทักษะหรือว่าการศึกษานะคะ เขาก็จะมีศูนย์ข้อมูล เอ ดับเบิลยู เอส ให้ สภาพแวดล้อมการทำงานแล้วก็การพัฒนาบุคลากรแน่นอนว่าเขาก็ต้องดูแลอยู่แล้วเนาะ ถัดไปเนาะ พอเขาทำแบบนี้เนี่ย มันทำให้ค่าจ้างและสวัสดิการของ Amazon เนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉลี่ยสำหรับพนักงานรายชั่วโมงในอเมริกาเนี่ยก็กว่า ยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็มอบสวัสดิการที่ครอบคลุมตั้งแต่การเริ่มต้นการจ้างงานเลย ยกระดับทักษะด้วยนะคะ ก็คือมีการลงทุนกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐในการฝึกอบรมทักษะฟรี และนอกจากนี้ก็ยังมี เอ่อ เอ ดับเบิลยู เอส Offer แบบ eight Game Based Training นะคะ ให้กับพนักงานในองค์กรด้วย ก็วัฒนธรรมแห่งความเป็นเจ้าของค่ะ Amazon เขาเน้นเรื่องนี้นะ ก็คือพัฒนาแล้วก็สร้างความเป็นเจ้าของแบบความคิดที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ซึ่งเจฟเบโซสผู้ก่อตั้งก็บอกว่าสถานที่ที่ดีที่สุดในโลกก็คือ ในการแบบที่เราจะสร้างความล้มเหลวแล้วก็เรียนรู้จากมันนะคะ ก็คือ Amazon นั่นเองค่ะ มา มาถึงข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สี่นะคะ ก็คือความยั่งยืนแล้วก็การริเริ่มด้านสิ่งแวดล้อม ก็ถึงถือว่าไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ แต่ว่า Amazon เนี่ยเขาผลักดันเป้าหมายนี้นะคะ ไปสู่ความยั่งยืนอย่างแข็งขันเลยทีเดียวอะ เออ ก็คือหนึ่งนะคะ การจัดการเชื้อเพลิงหมุนเวียนค่ะ เขามีการลงทุนด้านพลังงานนิวเคลียร์ด้วยนะ เออ เราก็ไม่ค่อยได้ทราบนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาอาจจะทำจรวดอะไรเงี้ยนะ เขาก็เลยอาจจะต้องมีตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นส่วนของการ ทำแผนการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานที่ไม่ก่อให้เกิดคาร์บอนนะคะ เขาพูดถึงการทำยานพาหนะไฟฟ้าด้วยนะคะ ก็คือลดการปล่อยคาร์บอนจากกองยานพาหนะจัดส่งค่ะ โดยเขามีรถตู้ไฟฟ้าที่ออกแบบมาเป็นพิเศษกว่า สองหมื่นห้าพัน คัน เออใช้ทั่วสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ มีการจัดการบรรจุภัณฑ์ค่ะ ก็คือลดบรรจุภัณฑ์ทำให้วัสดุเนี่ยง่ายต่อการรีไซเคิลนะคะ แล้วก็มี เอ ไอ เพื่อความยั่งยืนค่ะ สนับสนุนความมุ่งมั่นในการที่ Amazon เนี่ยจะทำให้ climate เนี่ยมันแบบมันลดการ change นะคะ มีการอนุรักษ์น้ำแล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานในอาคารด้วยเนาะอืม สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะก็คือการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ดับเบิลยู เอส เพื่อ เอ ไอ เนี่ยก็มีการลงทุนมหาศาลค่ะ เป็นการขยายโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับ เอ ไอ แล้วก็เทคโนโลยี Cloud นะคะ การลงทุนอย่างน้อย สิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐในจอร์เจีย แล้วก็ สิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐในโอไฮโอ ก็เป็นการลงทุนที่จะช่วยขับเคลื่อนอนาคตของ เอ ไอ ในอเมริกา แล้วก็เสริมสร้างขีดความสามารถ เอ ไอ ของโลกได้ด้วย อืม สรุปแล้วนะคะก็คือ Amazon ในเดือนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของการขับเคลื่อน เอ ไอ ที่เข้มข้น โดยมีนวัตกรรมที่เห็นได้ชัดในผลิตภัณฑ์ที่หลักๆ อย่างเช่น Alexa นะคะ แล้วก็บริการ เอ ดับเบิลยู เอส นอกจากนี้ก็มุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องในการปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานผ่าน Supply Chain ที่ฉลาดค่ะ แล้วก็จะส่งโดยโดรนนะคะ พร้อมทั้งยังให้ความสำคัญกับการลงทุนในชุมชนพนักงาน แล้วก็ความยั่งยืนในทุกในทุกมิติของธุรกิจด้วยเนาะ อันนี้ก็ไปประกอบการตัดสินใจในการลงทุน แล้วก็มองเทรนด์อุตสาหกรรมทางด้าน เอ ไอ จาก แว่นตาของ Amazon หรือการทำงานของ Amazon ในวันนี้ได้เลยนะคะ